ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรในพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ให้กับ ญาติโยมได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าปีติสูตร สูตรที่ว่าด้วยเรื่อง ปีติ เกิดขึ้นจาก วิเวก ข้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่าพระผู้มีพระภาค ตรัสว่า ดีละดีละ สารีบุตร สมัยใด อริยสาวกบรรลุ ปิติ ที่เกิดจาก วิเวก คำว่าปิติที่เกิดจากวิเวกเนี่ยก็หมายถึงปิติที่เกิด ขึ้นเพราะอาศัยปฐมฌานและ ทุติยฌาน ในสมัยนั้นอริยสาวกนั้นย่อม ไม่มีฐานะห้าประการคือหนึ่ง ไม่มี ทุกโทมนัส อันประกอบด้วย กาม ทุกโทมนัส ที่เกิดขึ้น จากกามก็มีสองประเภทก็คือวัตถุกาม แล้วก็กิเลสกาม ในประการที่สองไม่มีสุข โสมนัสประกอบด้วยกาม ในประการที่สามไม่มีทุกขโทมนัสประกอบด้วย อกุศล นั่นก็คือ บุคคลที่ทำอกุศลกรรม เช่นการ ยิง การ ฆ่า สัตว์ ด้วย อาวุธ ชนิดใดชนิดหนึ่ง อันในประการที่สี่ไม่มีสุขโสมนัส ประกอบด้วย อกุศล และในประการที่ห้าไม่มี ทุกข์ โทมนัสอันประกอบด้วย กุศล ข้อความเหล่านี้ก็มาในพระสูตรอังคุตตรนิกายปัญจการนิบาต พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสองข้อที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกหน้าที่สองร้อยเก้าสิบสี่ พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ปิติที่เกิดขึ้นจากวิเวก ก็คือการ ประพฤติปฏิบัตินั่นเอง เราจะมีความสุขมีความสงบได้ ก็ ต้องหา ทางประพฤติปฏิบัติธรรมนั่นเอง เราจึงได้รู้ว่า วิเวกคือความสุขนั้นเป็นอย่างไร เจริญพร